ชีวิตต่างแดนเนยเบเนดิก ชีวิตไม่ได้สวยหรูแต่มีอยู่มีกินอิ่มหนำสำราญเพื่อนๆยายเนยวันนี้เก็บแตงเหมือนเดิมนะคะวิดีโอเล็กๆนั้นคือยายเนยเก็บแตงนั่งยองๆเก็บเนาะแต่ว่าวิดีโอใหญ่นี้ยายเนยอยากจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆว่าแตงสวยงามแค่ไหนแล้วก็กรอบอร่อยนะคะ เวลากินกรอบอร่อยมากเนาะเพื่อนๆเนาะทีนี้เอ่อ ยายเนยอยากให้เพื่อนๆชมชัดๆนะคะว่าเวลาเก็บแตงนั้นเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆอาจจะได้ความรู้สึกโอ๊ยอยากเก็บจังเลยประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะอืม ทีนี้เป็นยังไง แตงแตงนี่ถ้าได้เก็บแล้วต้องเก็บทุกวันเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะโตเร็วมากเก็บทุกวันเลยจะได้น้อยจะได้มากกันก็แล้วแต่ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าลูกไหนเล็กเราก็เอาไว้เก็บพรุ่งนี้อ่ะถ้าเก็บแตงแล้วต้องเก็บทุกวันเพราะว่าเขาจะโตเร็วมากเพื่อนๆเนาะในวิดีโอเล็กๆนั้นเก็บแล้วก็เอามาล้างนะเพื่อนๆเนาะ ล้างครั้งหนึ่งแล้วที่สวนผักโน่นเนาะเอามาล้างที่บ้านอีกเนาะอืมเทใส่ไปในกระมังหรือในซิงค์ไปเลยล้างให้สะอาดแตงก็ลูกสวยสวยเพื่อนๆตำก็อร่อยผัดก็อร่อยแกงก็อร่อยโอ้ยลูกสวยๆเพื่อนเดี๋ยวยายเนยจะแกงจืดให้ให้กินนะวันหลังเนาะแกงจืดหมูสับเนาะอืมอร่อยแซ่บนัวอืม ลูกแตงสวยๆเพื่อนๆเนาะการที่เราปลูกผักรับประทานเองมันก็มีรสชาติอร่อยเนาะเพราะว่ามันจะไม่จืดเนาะอืม เวลาผักที่เราซื้อมาแตงที่ซื้อมาแตงที่นี่เพื่อนๆแตงจะมาจากเมืองร้อนโอ้โหถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ผักนี่ไม่อร่อยเลยอุ้ยไม่ได้ว่าเนาะไม่ได้ว่าเนาะพูดให้ฟังเล่าให้ฟังเนาะ แตงสวยเพื่อนๆเนาะใครอยากกินบ้างเอ่ยเนาะชีวิตเกษตรกรเนาะเกษตรกรชั่วคราวยายเนยก็เป็นเกษตรกรชั่วคราวนะคะปลูกผักกินเองนี่โอ้ยมีความสุขเพื่อนๆมีความสุขกับการ ได้ทำอะไร ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะโอ้ยทำไมถึงเป็นเกษตรกรล่ะก็อยากกินไงเพราะว่าอยากกินเนาะอยากกินผักที่ปลูกเองมันอร่อยและสดกว่านะเพื่อนๆนะ ผักที่ซื้อมาก็ไม่รู้เขาเอามาจากที่ไหนเมื่อไหร่ไกลแค่ไหนแล้วก็เหี่ยวรสชาติก็เสียไปหมดแล้วเนาะอืม ปลูกทานเองแบบนี้ปลูกเองแบบนี้เราได้เก็บได้ทำได้คือได้ออกกำลังกายด้วยได้ออกกำลังกายทำงานทำนู่นทำนี่เนาะโอ้ยความสุขไปวันๆเพื่อนๆเนาะเออชีวิตติดดินเนาะคนกินป่นเด้อยายเนยชีวิตติดดินคนกินป่นเด้อ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อยายเนยเด้อยายเนยก็มีคลิปเกษตรกรให้เพื่อนๆชมเนาะอืมโอ้ยเดี๋ยวถึงหน้าหนาวก็ไม่มีแล้วสวนผักอ่ะอืมอย่าเพิ่งเบื่อยายเนยเด้อเออประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวถึงหน้าหนาวสวนผักนี่ก็ไม่มีแล้วหิมะเต็มไปหมดแล้วประมาณนั้นเนาะตอนนี้ก็ดูแตงสวยๆไปก่อนเห็นไหมโอ้ยสวยงามเก็บสนุกสนานเลยนะเวลาเก็บก็ช่วยกันกับคุณพ่อบ้านค่ะขอบคุณค่ะ